สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเขืยวนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับเกิดเรื่องแล้วทุกคนหนุ่มลาวโดนจับในข้อหาทำอาชีพสงวนของคนไทยนะครับทุกคน ก่อนอื่นหมดเนี่ยทุกคนถ้าทุกคนจะมาทำงานที่ไทยต้องรู้กฎหมายประเทศไทยก่อนนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นสิ่งใกล้ตัวมันไม่ใช่สิ่งไกลตัวเลยนะครับทุกคน ถ้าทุกคนไปทำอาชีพสงวนของคนไทยนะครับที่กฎหมายเขากำหนดเนี่ยทุกคนจะโดนจับถึงแม้ว่าทุกคนจะทำบัตรถูกต้องก็ตามนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้นะครับเพราะว่ามันมี สี่สิบ อาชีพสงวนของคนไทยเขามีไว้ให้เฉพาะคนไทยทำนะครับทุกคนต่างด้าวไม่สามารถจะมาทำได้ไม่เหมือนบ้านเราเนาะที่ลาวที่ลาวน่ะคนเวียดนามคนจีนนะครับสามารถเปิดร้านขายของขายเครื่องใช้ไฟฟ้าขายเสื้อผ้าขายอะไรต่างๆนานาได้แต่ที่ไทยถึงคุณจะมีทุนก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับทุกคนถ้าตม.เขาตรวจเจอนะครับเราก็จะโดนปรับนะทั้งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะครับถ้าแบบว่าอ่าอ่าโดนปรับแล้วดีไม่ดีโดนผลักดันกลับประเทศนะครับทุกคนถ้าเราไม่มีนายจ้างอ่ะนะครับทุกคนถ้าเราไม่มีนายจ้างถ้าเราเปิดเองอ่ะโดนแน่นอนนะครับแต่ถ้ามีนายจ้างอ่ะไม่โดนนะครับทุกคนไม่น่าจะโดนเนาะแต่ว่าถ้ามีนายไม่มีนายจ้างถ้าเราไปเปิดเองลงทุนเองทำทุกอย่างเองเนี้ยให้คนไทยค้ำประกันนะครับอันนี้ก็มันก็แล้วแต่บริบทนะครับทุกคนว่าตม.เขาจะพิจารณายังไงนะครับทุกคนถ้าเขาเขาเจอจริงๆอ่ะจะโดนนะครับโดนแบล็คลิสต์โดนห้ามเข้าประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบเสียเวลานะครับคุณเสียเวลาเสียโอกาสนะครับก็เวลามาไทยก็สิ่งที่เราต้องมีก็คือบัตรแรงงานนั่นแหละทุกคน เอ็ม โอ ยู หรือว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนแรงงานเถื่อนนะครับที่ใครที่ใครแบบว่ามาแล้วอ่าผิดกฎหมายเนาะก็เขาเพิ่งเปิดขึ้นทะเบียนไปเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบรัฐบาลเขาเห็นใจแล้วก็อยากให้เราเนี่ยทำถูกต้องนะครับทุกคนเพื่ออะไรนะครับทุกคนเพื่อจะได้คุ้มครองเรานี่แหละด้วยนะครับทุกคนบางคนเนี่ยโดนนายจ้างเอาเปรียบโดนเอารัดเอาเปรียบโดนทำงานเกินชั่วโมงนะครับถ้าเรามีบัตรแรงงานมีถูกต้องเนี่ยเราสามารถไปแจ้งกรมแรงงานที่ไทยได้เลยอันนี้คือสิ่งที่แบบเขาคุ้มครองเรานะครับทุกคนมีประกันสังคมอย่างดีนะเวลาเราเจ็บป่วยเราก็สามารถไปหาหมอใช้ใช้เหมือนคนไทยเลยนะครับทุกคนเรามีสิทธิ์เท่าเทียมนะครับเหมือนคนไทยแต่เราจะไม่สามารถทำอาชีพสงวนของคนไทยได้นะครับทุกคนเนี่ยมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่จะเอามาเป็นตัวอย่างนะครับของหนุ่มลาวที่โดนตม.จับนะครับไปขับวินมอไซค์ทุกคนเรามาดูคลิปกันเลยนะครับ ดูคลิปนะครับ
ขอดูบัตรหน่อยขอดูบัตรหน่อย คนไทยป่ะ ไม่ใช่คนไทยครับเอ้าไม่ใช่คนไทยที่ไหน คนสวรรค์เขตป่ะไม่คนปากเซครับ เอ้าก็คนลาวอะสิเนี่ย พี่ตำรวจตมแล้วเอาลงก่อนครับเดี๋ยวลงแป๊บนึงครับมีใบขับขี่ไหมครับเอาลงก่อนลงไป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 เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งตั้งยัง
เดี๋ยวจะงงเดี๋ยวจะงง ซวยเลยถามเป็นคนที่ไหนปากเซเอาปากเซมันลาวนี่อ่ะลงมาลงมาเลย คือตำรวจเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าวินมอเตอร์ไซค์คนนี้ เป็นคนสปป.ลาว ก็เลยซ้อนแผนครับเรียกให้มาส่งที่โรงพัก แล้วสุดท้ายก็เลยจับกุมดำเนินคดีครับ นายเหล็กไหลอายุสามสิบสองปี คนจากสปป.ลาวครับ คือขี่วินแถวแถวปากซอยพาราไดซ์ย่านห้วยขวางครับ อย่างที่บอกอ่ะคือตำรวจเขารู้อยู่แล้วว่า นายเหล็กไหลเนี่ยเป็นคนลาวนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างใส่เสื้อวินเบอร์สิบหกอยู่แถวแถวย่านห้วยขวาง ก็เลยสั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่นะครับ ก็เฝ้ารอจนถึงวินเบอร์สิบหกคือถ้าเบอร์อื่นเนี่ยไม่ขึ้นนะไม่เรียกครับรอซิอาจจังหวะที่ วินอื่นๆนะครับที่อยู่ก่อนหน้านั้นเนี่ย รับส่งผู้โดยสารไปแล้ว พอมาถึงวินเบอร์สิบหกตำรวจก็เข้าไปโบกครับแต่เขาไม่ได้ใส่ชุดตำรวจนะเห็นไหมนอกเครื่องแบบ ก็เรียกไปส่งนะครับที่สน.และสุดท้ายก็วางแผนจับกุมครับ โอ้โหคาสน.ห้วยขวางเลยแหละจากการตรวจสอบครับคืออย่างนี้นายเหล็กไหลเนี่ย เขาเข้าประเทศไทยถูกต้องนะวีซ่ายังไม่หมดอายุเลยเพียงแต่ว่า เขาไม่สามารถที่จะมาขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างได้ มันเป็นอาชีพต้องห้ามนะครับสงวนไว้ให้เฉพาะคนไทยเท่านั้นมันจะมี list อยู่นะว่าอ่ะอาชีพนี้ห้ามคนต่างด้าวหรือว่าคนชาติอื่นๆเนี่ย มาแย่งอาชีพคนไทยหนึ่งในนั้นก็คือการขับขี่รถสาธารณะนั่นเองนะครับ สอบสวนนายเหล็กไหลรับสารภาพว่าเพิ่งขี่วินมาได้แค่สามวัน ไปเช่าเสื้อวินจากคนไทยชื่อว่าออสเดือนละพันแปดและก็ไปเช่ามอเตอร์ไซค์จากคนไทยชื่อว่าดาเดือนละ สามพันแปด ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากสิทธิที่จะทำได้คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ห้วยขวางดำเนินคดีนะครับ
อืม
โอ้โหซวยเลยเนาะ
ค่ะ
คืออันเนี้ยไม่รู้ว่าเจ้าตัวรู้หรือเปล่าว่ามันเป็นอาชีพต้องห้าม เนาะคือเราไม่รู้จริงๆเพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าอ่ะขี่วินมอเตอร์ไซค์อาจจะพอได้แต่เข้าใจแหละว่ามันมีบางอาชีพที่ที่ไม่ได้อย่างเช่นพวกไกด์มัคคุเทศก์อันนี้ไม่ได้แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดก็